ถั่งเช่าหรือที่รู้จักกันว่าไวอากราแห่งเทือกเขาหิมาลัยหรือตังถั่งเช่าหรือตังถังแห่เช่าแปลเป็นไทยว่าฤดูหนาวเป็นหนอนฤดูร้อนเป็นหญ้าเรียกกันว่าหญ้าหนอนซึ่งตามโครงสร้างของหญ้าหนอนนี้จะประกอบด้วยสองส่วนคือส่วนที่เป็นหนอนและบนตัวหนอนจะมีเห็ดชนิดหนึ่งก่อนอาศัยกาลเวลาและสภาพอากาศทำให้ตัวหนอนค่อยๆตายไปอยู่ในลักษณะของหนอนตายซากฉะนั้นถั่งเช่าที่ใช้ทำเป็นยาก็คือตัวหนอนและเห็ดที่แห้งแล้วนั่นเอง ถั่งเช่าถือได้ว่าเป็นสมุนไพรจีนสุดฮิตในปัจจุบันเป็นการใช้ตามสรรพคุณของภูมิปัญญาที่มีมานานกว่าศตวรรษและหาได้ไม่ยากเหมือนในอดีต โดยภายในงานตลาดคลองผดุงกรุงเกษม อตก.สุวรรณภูมิก็ได้มีตัวแทนจำหน่ายที่นำสมุนไพรถั่งเช่านี้มาสกัดเป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพมาให้ประชาชนที่รักสุขภาพได้ลองชิมและเลือกซื้อภายในงานนี้เช่นกัน
อ่าตัวเนี้ยมันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันช่วยต้านพวกมะเร็ง อ่าเบาหวาน ความดัน แล้วก็ไขมันในเส้นเลือด ตอนนี้ที่เขานิยมก็จะมีเห็ดหลินจือที่เป็นที่รู้จักของท้องตลาดอ่าส่วนเห็ดถั่งเช่าเนี่ยจะไม่มีคนนิยมมากนัก ยังไม่เป็นที่รู้จักของตลาด ทางเราก็เลยทำมาสกัดเป็นน้ำเพื่อที่จะให้ลูกค้าทั่วไปทั้งเด็กวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่ ที่ดื่มน้ำเปลี่ยนจากน้ำอัดลมมาเป็นน้ำ เอ่อเพื่อสุขภาพให้มากขึ้นนะคะ
ชื่อเสียงของถั่งเช่าที่โดดเด่นมาแต่อดีตเป็นเรื่องของการเสริมสมรรถภาพทางเพศให้ผู้ชายแต่ในปัจจุบันยังพบสรรพคุณอันหลากหลายทั้งบำรุงไตเสริมระบบภูมิคุ้มกันบรรเทาอาการอ่อนเพลียภูมิแพ้อาการไอและละลายเสมหะบรรเทาอาการหอบหืดชะลอความชราและยังเป็นยาบำรุงที่ดีสำหรับผู้ป่วยที่เพิ่งฟื้นไข้ รายงานทางการแพทย์ยังพบอีกว่าสารสกัดจากถั่งเช่ายังมีฤทธิ์ขยายหลอดเลือดกระตุ้นการทำงานของต่อมหมวกไตเสริมภูมิต้านทานให้กับผู้ป่วยโรคไตและลดจำนวนครั้งของการฟอกไตได้อีกทั้งยังช่วยสมานแผลจากโรคเบาหวานและปัจจุบันยังเชื่อว่าถั่งเช่าสามารถรักษาโรคมะเร็งได้ ทำให้ขณะนี้กำลังเป็นที่ต้องการในท้องตลาดมากราคาก็ค่อนข้างสูงตามตกกิโลกรัมละประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทยิ่งถ้าเป็นเกรด เอ จะมีราคาสูงถึง สองล้านห้าแสน บาทขึ้นไปเลยทีเดียว นอกจากถั่งเช่าแล้วภายในงานนี้ยังมีอาหารเพื่อสุขภาพอีกมากมายรวมไปถึงสินค้าอุปโภคบริโภคผักผลไม้สินค้าออร์แกนิกอาหารแช่แข็งและที่ขาดไม่ได้เพราะเป็นสัญลักษณ์ขององค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรือ อตก.นั่นก็คือไม้ดอกไม้ประดับพันไม้นานาพันธุ์รวมไปถึงพันไม้หายากอย่างกล้วยไม้และอุปกรณ์จัดแต่งสวนและสินค้านวัตกรรมด้านการเกษตรซึ่งนับว่ามีประชาชนให้ความสนใจจำนวนมากตลาดคลองผดุงกรุงเกษม อตก.สุวรรณภูมิเขตประเวศกรุงเทพมหานครจะเปิดทำการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาและจะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ซึ่งประชาชนที่สนใจ สามารถไปแวะชมและเลือกซื้อสินค้าด้านการเกษตรที่ตลาดคลองผดุงกรุงเกษม อตกสุวรรณภูมิแห่งนี้ได้ ซึ่งนับว่าเป็นการซื้อสินค้ากับเกษตรกร หรือผู้ผลิตโดยตรง เป็นการอุดหนุนเกษตรกรไทยให้มีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วย